จะกปกติไอไอจนผมนอนไม่ได้ครับนอนไม่ได้พอได้ขึ้นบกมาผมก็ไปหาหมอครับหมอก็ให้ส่งเสมหะครับอืก็พอไปส่งหมอบอกว่าเป็นวันะโลกนะค,คือไอไอออกมาแล้วหมอให้เก็บเสมหะไปตรวจครับผมแต่คือก่อนหน้าที่ไปหาหมอผม ไอออกมาเป็นเลือดครับมีไอเป็นริมเลือดครับ๋อคือหมอหนักมากในโรครุนแรงไหมครับก็หมอบอกว่าเป็นวันณโรคแล้วผมก็ยังไปลงเรือต่ออีกอไปอยู่เรือต่ออีกก็ต้องไปอ่ะทางานก็คืออีกหนึ่งอาทิตย์ไปสิงคโปร์ครับผมก็ต้องทนตัวเองไปหมอบอกว่าถ้าจะต้องทานยาหกเดือนอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้ายังไม่หายก็ต้องทานต่อไปอีกนะให้มันเป็นปกติก็ เขาบอกว่าหกเดือนนะครับแต่พอเวลาผ่านไปช่วงนั้นก็เอาทานยา,าเอายามามาทานนครับก็ไม่ดีขึ้นนะครับหนักกว่าเดิมอมืคือก็ร่างกายผมก็ผอมผอมมากกว่านี้ที่ตรงนี้ผอมแล้วผอมมากกว่านี้โอ้โหครับผมแล้วก็หอบเหนื่อยง่าย ผิวหนังนี่ลอกเลยนะครับครับผมแล้วไดเอ็กซเรย์ ray, ปอดดูเอ็กซเรย์ได้ครับปอด <S <S <ง>ก็เป็นรูขนาด,ดไหนครับหมอบอกว่าก็ใหญ่เหมือนกันนะครับหมอแต่มันหลายรูครับโอ้ไม่ใช่ท<า>งังใหญ่ด้วยและหลายรูด้วยครับผมทั้งแม่ครับผมพุณแม่แม่ก็เซิร์ชอินเทอร์เน็ตเจอของเออจอเป็นอาหารเสริมก็คือบีนนะครับครับ ไปซื้อที่สูตรเลยครับครับ,รบซื้อมาให้มผมก็ไม่อยากกินก็คือแค่เฉพาะยามหมอผมก็เยอะแล้ว12เม็ดต่อมื้อเม็ดเท่านิปโป้อครับอ่ะเสร็จปุ๊บคุณแม่ก็เอาบีมมาให้ทานครับแล้วเป็นยังไงครับทานสีอะไรฮะรผมทานสีเขียวครับผมทานสีเขียวเป็นยังไงบ้างรู้สึกอะไรบนะช่วงนั้นก็บางทีก็ทานบ้างไม่ทานบ้างก็ไม่เชื่อนี่ ใช่ครับที่ทานเพราะว่าแม่ยัดเยียดได้ทานครัเอาเถอะก็ในนี้สิบสองแล้วอก็กินไปอีกสองจะเป็นอะไรไปใช่อีกสักหน่อยอีกสักหน่อยผมก็เลยทานพอทานแต่ก็ไม่ได้ทานจริงจังอะไรมากครับก็ทีนี้ไม่ดีขึ้นหนักกว่าเดิมผมร่วงผมเป็นกระจุกเลยครับผมล่วงหนักโอ้โหทีนี้ผมร่วงครับโอ้โหกลัวตายไหมโอ้โหผม ผมเดินขึ้นเครื่องยังไม่ไหวครับอาการนั้นกลับมาคนเดียวด้วยอพอกลับมาก็บีมหมดอมก็เลยโทรบอกแม่ครับให้แม่สั่งซื้อให้มแม่ก็เลยส่งกลับมามีเป็นแผ่นซีดีครับครับผมผมก็เลยกลับมาเปิดดูที่บ้านครับเปิดดูก็ผมก็เนี่ยครับเหมือนว่านั่ง เหมือนเหมือนกันทุกอย่างแบบนี้ครับแล้วก็ครับแล้วก็จะมีที่ตอนวิจัยครับเหมือนเมล็ดขาวอะไรเงี้ยครับผมก็พอเข้าใจตรงนั้นว่าบีมนี่เหมือนเป็นตัวสร้างเมล็ดขาวให้ตัวในในความคิดของผมนะครับสร้างเมล็ดขาวเป็นเพชฌฆาตฆ่าเชื้อตัวนี้ครับผมผมก็เลยถูกแล้วฮะตรงนั้นก็คือผมเข้าใจตรงนั้นครับผมก็เลยอัดบีมเข้าไป ตั้งแต่วันนั้นนะครับตั้งแต่วันนั้นผมจะจากปกติกินแค่ใช่พอพอได้รู้ตรงนั้นปุ๊บผมก็เลยอัดตั้งใจอัดโดยคนหนึ่งก็ไม่รู้นะครับอัดแม่กินเพิ่มเข้าไปนะเพิ่มเข้าไปเพิ่มจํานวนจากปกติผมก็กิน1เม็ด2เม็ดบางทีนี่ผมก็กินไป3 3มื้อวันละสามเอ่อวันละสมื้อมื้อละ3เม็ดครับผมอ๋อฮะแต่ก่อนหน้านั้นผมก็บางมื้อผมก็ไม่ได้ทานครับผม แต่นี้ก็เลยอัดไปเลยวันละ9คืออยากพ่สูดเลย 2>, 2อาทิตย์ครับก่อนหน้าที่ไปตรวจเสมหะและว้วก็ตรวจบอดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหมอนัดครับปรากฏว่าหมอบอกว่าไม่มีเชื้อนี่คุณพูดหรือคุณหมอพูดคุณหมอพูดพูดก็ผมก็ผมผมก็งงอ่ะมันหายจริงเนี่ไม่บอกให้หมอตรวจซ<ม>้ําดูอีกนิดหนึ่งเหรอะผมผมก็ว่าจะให้ตรวจซ้ําอยู่ครับแต่ หายแล้วก็คือหายแล้ว